มื้อนี้ คืนนี้ไปใส่เบ็ด ใส่เบ็ดได้ปลาค่อ ต้มแกงปลาค่อใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง แกงปลาค่อใส่หน่อไม้ส้มมื้อนี้ แกงปลาช่อนใส่หน่อไม้ดอง ปลาค่อตัวใหญ่เลยพี่น้อง หม้อกำลังเดือด หม้อกำลังเดือด เดี๋ยวหม้อเดือดเอาปลาใส่ แกงหน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาค่อเพิ่นว่า ใส่หน่อไม้ส้มลงไป หม้อเดือดเราจั่งเอาปลาใส่เด้อพี่น้องเด้อ หม้อเดือดจั่งเอาปลาใส่บัดนี้ หม้อเดือดแล้วเอาปลาใส่พี่น้อง หม้อเดือดแล้วเอาปลามาใส่ เอาปลาลงไป ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ ปลาลงไป ปลาลงไปเลย แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาข่อใหญ่ ปลาก็ไปใส่เบ็ดมาเมื่อคืนเนี่ยพี่น้องเอ้ย ลงไปเลย ปลาช่อนธรรมชาติ แกงหน่อไม้ดอง เรียบร้อยพี่น้อง บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันบาดนี้ ปิดฝาไว้ เราจั่งมาปรุง อย่าคนเด้อ หม้อเดือดแล้วก็มาปรุงพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มขาดบ่ได้เลยคือน้ำปลาแดก ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป อันเนี้ยขาดบ่ได้ แซ่บหน่อยแซ่บหลายขึ้นมาใส่เอา ผงชูรส ใส่ผงนัวเข้าไป แป้งนัว มักหน่อยมักหลายใส่เข้าไป พอใส่หลายๆ ขนสิหล่น เอาส่ำนี้ก่อน คนจักหน่อย เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ แกงหน่อไม้ส้มอ่ะ อื้อ หอมๆ เอา มันเดือดอีกหน่อยก่อน ค่อยมาซิมเบิ่งเด้อ หาเก็บผักอีตู่ใส่หม้อ แกงหน่อไม้พี่ เอ้ย แกงปลา เก็บผักอีตู่ ผักอีตู่ ผักอีตู่ไปใส่แกงหน่อไม้ส้มพี่น้อง ผักอีตู่ไปใส่แกงหน่อไม้ส้มก่อน ผักอีตู่ก็ได้มาเรียบร้อย หม้อเดือดก็ถิ่มใส่แล้วก็ปรุงรสพี่น้อง แล้วแล้ว มากินนำกันเด้อบาดนี้เด้อ แล้ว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  ถิ่มผักใส่กะสุก มากินนำกัน แกงปลาช่อนใส่หน่อไม้ดอง แซ่บๆ มื้อนี้ แซ่บๆ เลย ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ พอ เสร็จสิ้นเรียบร้อย มากินนำกัน มากินนำกัน